สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับนะก็วันนี้อยู่ใน GTA ออนไลน์แต่เรามาเล่นในโหมดออฟไลน์นะครับมาในวันนี้เรามา ทำบอร์ดขาวนะครับกระดานบอร์ดเนาะแต่ก่อนอื่นเราเอารถไปส่งกันไหมลูกค้า บริการทุกระดับประทับใจเอารถไป แต่งก่อน ยังไม่ได้อันนี้เลยมา ปั๊บอันนี้เป็น Ultra Blue ไหนวะ Ultra Blue อันนี้ผมเปลี่ยนโปรแกรม mix เสียงไมค์ไปใหม่เนาะเพราะว่าอันเก่านี่คือแบบค่อนข้างที่จะมีปัญหานะเสียงกระตุกไปกระตุกมานะขนาดผมฟังผมยังรำคาญเลยเนาะนี่ไง แล้วก็ performance upgrade นี่เป็นสปอร์ต เป็นสปอร์ตโอเคโหลดตาม เทอร์โบเป็นเทอร์โบอันนี้มีอันเดียว transmission เป็น speed โอเค แล้วก็ bodywork เป็น roof move คืออะไร เป็นอะไรนะ MK1 อ๋อข้างบนเหรอ MK1 นี้ MK1 เป็นอันนี้ แล้ว อันนี้ล่ะ เฮ้ยอันนี้สิ เป็น ปึ๊บแล้ว อันนี้เป็นอะไรเลย อ๋อเป็นบังโคลนข้างล่าง แล้วต่อไปก็ล้อเป็น Thunder เหรอ Thunder เป็นของ ยี่ห้ออันนี้ นี่เป็นยี่ห้อนี้ confirm มาเลย เดี๋ยวเราไปส่งเอง นะครับ ไม่ต้องรอให้ใครไปส่งนะได้เงินนิดเดียว ไป เชดโดเสียงอย่างเอา เดี๋ยวมันหนึ่งเสียงดังไปไหมไม่รู้นะ ห้ามชนนะ 25,000 ธุรกิจระยะยาว เอ้ยใจเย็น ดูสิเพื่อนโอ้โห เดี๋ยวนี้เราสามารถนี่เอาเมาส์หมุนแบบนี้แล้วนะซ้ายขวาซ้ายขวา นะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ไป เดี๋ยวเราออกขวา ขวาอะไรขวานี้ เฮ้ยเสาไฟอ่ะ ไม่ปลอดภัยแล้วเว้ยขับแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปส่งกันตรงนี้ ไปขับรถกันเลย เอ้ยชื่อเบรกก่อน เลี้ยวขวาตรงนี้ ขับต่อไปแล้วก็ไปออก สุดทางแล้วขึ้นโค้งเลย รถลูกค้านะครับเดี๋ยวนี้เราไปทำบอร์ด โอเคบ้านหลังไหนโอเคหลังนี้ จอดรถแป๊บ สวัสดีลูกพี่ เป็นไงล่ะเฟี้ยวโดนใจเอากุญแจรถไปเลย ไปเดี๋ยวเราไป auto shop กันดีกว่า แวะหน่อย เราขอแวะแป๊บนึงครับเพื่อนๆ ขอเอารถนี้ก่อน เก็บรถเราแป๊บ เอารถไปส่งแป๊บ ขโมยรถคนอื่นไปส่ง นี่ มันก็คือเงินนะฮะ ไปเลย ทางไหนทางนี้โอเคสวยมันเป็นรถแบบ เพิ่งที่จะเคยเห็นนะตอนเนี้ย โอเคเลี้ยวไหนเลี้ยวขวาตรงไป อุ้ยมันก็แรงแรงอยู่นะ มันก็แรงเอาเรื่องอยู่นะ ไป เหยียบยาวๆ เซอร์เซตแปดไปหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจืบเฮ้ยเกือบ ว้าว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 เฮ้ย ว่าตื่นเต้นยังวะขับรถพวกนี้ ไฟแดงเหรอกูไม่สนกูฝ่ายแล้ว เฮ้ยแต่รถนี่มันหนึบนะ เดี๋ยวออกขวาโอเคเฮ้ยแต่มันคุมรถ control ได้โคตรดีเลย มันแบบคือมันไม่ได้พลิกแล้วแบบเวลาเราเลี้ยวแบบเนี้ย มันไม่โยนโค้งว่ะเพื่อนๆใครรู้รถรุ่นนี้เป็นยี่ห้ออะไรก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับนะคอมเมนต์กันเยอะๆเนาะ อยากรู้พอดีว่าแบบเนี่ยมันแบบมันไม่โยกซ้ายโยกขวาไงเนี่ยดูดิ นิ่งมากๆเลย เนี่ยเวลาเบรกก็เบรกโดนใจ นี่ไปเลยเรียบร้อย ส่งออก โอเค ได้เงินอีก ป่ะเดี๋ยวเราไปทำอันนี้ดีกว่าได้สาระมาเยอะแล้ว มาตอนนี้เราก็ถึง auto shop เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเอาอันไหนดี 180,000ไหม เราเอาแสน หรือเอา170,000ดี 170,000นี่เหมือนว่าเคยทำแล้วหรือเปล่าวะ 180,000ไปเลย
Okay, y'all ever heard of Super Dollars? No?
โอเคมา
Well, sit your ass down. You gonna like this.
อ่าฮะ
They just like regular dollars for a tenth of the price. These shits look 100% genuine to 99% of motherfuckers. Only they fugazi as a bitch.
อ่า ฮะ
Kenny heard about the lick through this Korean dude. Bottle service, VIP type at the club.
อธิบายแผน
He was running a printing press to the feds took his counterfeit plates for their own usage. If we help him get them back, he gonna pay out big. This a big one. Hijacking an army convoy going to some IAA-ass Nuniki black site. We need to track the convoy, disable their security, and get this fool his plates. Then he gonna make us rich.
ไปเริ่มภารกิจแรก เฮ้ยยืมรถหน่อย
Hey.
อะไรอะไรมึงจะอะไรยิงมึงนะ ไปเราไปตรงนู้นกัน3 ไมล์ ขับกันไปยาวๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้ามันยังไงเดี๋ยวเราค่อยตัดเอาทีหลัง นะครับเน้น เนื้อหาเนาะไม่เน้นการเดินทาง โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ใกล้ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันมีจุดแดงคืออะไรอ่ะ กล้องเหรอ เราจอดรถกันไหม เตรียมอาวุธปืนให้พร้อม อะไรอะกล้อง อ๋อเราต้องยิงกล้องหรือว่าทำลายเปล่าวะ มันมีทางอื่นที่จะเข้าไปได้ไหม นี่มันมีกล้องวงจรปิดตรงเนี้ย ผมว่าเราต้องทำลายกล้องแล้ววะ นี่ไงกล้องวงจรปิดตรงนู้นเพื่อนๆเห็นไหม อ้าวเชี่ยแล้วยิงปุ๊บแล้วติดดาวเลย ยิงตูดแม่งเฮ้ยมีปืนลั่นด้วยเว้ย เฮ้ยรถพวกแม่งมาว่ะ รถพวกแม่งมา ไปแล้วเอาเฮ้ยมันมายังไงจากข้างหน้าวะ โอ้ยเอาเรียบร้อย โดนชาร์จในกูเรียบร้อยโดนชาร์จเลย ไม่เป็นไร เอาเฮ้ยมาเกิดข้างในได้ไงวะ
Hey, sounds like you making an entrance.
เฮ้ยเดี๋ยวใจะเย็น
Nothing to worry about.
ไม่มีที่ cover ด้วย
We making the same moves. Find the trailer. It's gonna be some heavy-duty shit.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหาที่ cover ด่วนๆหาที่ cover ด่วนๆ
Probably some guards around it too. Send me a photo so I know you got it right.
หาที่ cover ด่วนๆไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย เอาแล้วเราเอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ขึ้นข้างบนได้ไหมขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนสิ ขึ้นข้างบนก็ไม่ได้ อ๋อมีคนอยู่บนหอคอย แล้วให้เราทำอะไรวะ โอ้ โห นี่ก็มี ยิงหัวโอเค เดี๋ยวให้กูทำอะไรเนี่ยกำจัดแม่งให้หมดเหรอ ถ่ายรูป ใจเย็นโอ้ยโดนช็อตกัน โอเคในเมื่อเราโดนแบบนี้ ต้อง AK แล้วล่ะวะ มันต้องถ่ายรูปอะไรนะ อ๋อ ต้องถ่ายรูปอันนั้น เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวใจะเย็นโอ้ย แทบแยกไม่ออกอันไหนกูอันไหนทหาร โอ้ใจเย็นใจเย็น มัน cover อยู่ใต้รถว่ะ ข้างรถ แตก เฮ้ยมันยิงแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ให้กูได้ถ่ายรูปอย่างสบายใจบ้าง ไหนอีกอยู่ไหนอีก โอเค take photo ใช่ไหมเดี๋ยวยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์ ยังไม่เคลียร์ โอเค อยู่ข้างบนอีกหนึ่งแต่ไม่เกี่ยวแล้ว โอเค ใช้ photo ถ่ายเสร็จแล้วก็ส่ง แล้วยังไงต่อ
All right, you got it.
อ่าฮะ
Truck on there. Underneath is best.
ไงต่อ ไอ้แล้วให้กูทำไงเนี่ย เดี๋ยวมีเพียบเลยมีเพียบเลย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิ โอเคค่อยๆเคลียร์ ให้อะไรอ่ะ กูเอาอันนี้มาเหรอ เอารถมาลากเหรอ แล้วรถไหนวะที่ใช้ลากอ่ะ ไม่เห็นมีเลย Take on ต้องเอาหารถมาลากว่างั้น รถมาลากเหรอ มาอีกแล้ววะ เดี๋ยว cover ก่อน cover เอ้ยตัวไหนยังไม่ตายตัวไหนยังไม่ตาย นี่ไง ตายซะ เอาของหมด เฮ้ยมันยิงทะลุมา แล้วกูทำไงเนี่ยเอาอะไรลากไปเนี่ย ทำไงลากวะทำไงลากไปวะ แล้วเอา รถนี้ก็ไม่มี มันขึ้นสัญลักษณ์ให้ลาก แต่ไม่เป็นปัญหา นี่ เดี๋ยวกูขอเข้าก่อน มา ไม่ต้องยิงไงกูแล้วไปซะ ใครหน้าไหนก็สู้กูไม่ได้ตอนนี้กูมีรถที่ OP ที่สุดตอนนี้ ไหน ใครยิงกู ยิงอะไรยิงอะไร ยิงอะไรนักหนายิงอะไร มึงยิงอะไร ทีนี้แหละมันละมึง ข้างบนนั้นอะไร อะไร แล้วเราให้ยังไงนี่ ยิงนี่หรอไม่ใช่ มันให้อะไรวะ แล้วมันให้เราทำอะไรวะเนี่ย ใช้เฮลิคอปเตอร์เหรอ เฮ้ยมันมาแล้วว่ะมันมาแล้วว่ะ ยิงแม่งเลย ยิงเลย เอาดิ เอาดิ ระเบิดไม่หมด ไหน ไหน ยังไม่มีเหลือแล้วอ่ะ ยิงระเบิดแม่งให้หมด เอา อันยังไม่ตายอีกเหรอ ยังไม่ตายอีกเหรอ อย่าบอกนะว่าให้เราใช้เฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยวจัดการพวกมดพวกนี้ก่อนจัดการไปเลย เอาดิเอาดิ อยู่ไหนอีก มันมีแล้วใช่ไหม นู่นไง โอเคเดี๋ยวขอลงก่อน สงสัยเราต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ของทหารแล้ววะ สงสัยเราต้องใช้แล้วแหละ แล้วมันขับกันยังไงวะ กด E อันนี้คือขึ้นใช่ไหม แล้วถอยหลังยังไงวะอันนี้คือลง ไม่ เงยขึ้นเงยขึ้นเงยขึ้น โอเคแล้วทีนี้ กลับลำกลับลำ เลข8โอเค สูงเกินไปสูงเกินไป สูงเกินไปสูงเกินไปลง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  ขึ้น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  เดินไปข้างหน้าไปข้างหน้า กด E กด E ไม่ทรงตัวทรงตัวทรงตัว ขึ้นขึ้นขึ้นอีกขึ้นอีกระดับขึ้นอีกระดับ เบาเบาเบาใจเย็น ขึ้นขึ้นขึ้นอีกระดับเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าไปเดินหน้าขึ้นอีกขึ้นอีก อ้าวแล้วให้กูทำยังไงเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้น ไม่ขึ้นขึ้นขึ้นไป เอาเฮ้ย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  เอาทำไมจู่ๆมันเกิดอะไรขึ้น เอา อ๋อมันยิงกูซ้ำเลยแบบนี้แล้วกูจะทำไงเนี่ย อะไรอะพลังงานหมดเหรอ ทีนี้ให้กูทำไงเฮ้ย ไม่ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ เฮลิคอปเตอร์ก็ไม่มีเอากด E กด E คือ อ้าวแล้ว อ้าวแล้วให้กูทำไงต่อ ไอ้โง่ตั้งนาน โง่ตั้งนานสงสัยต้องได้รีนี่แล้ววะ สงสัยต้องได้รีอันนี้ละไม่ได้ ไม่งั้นนี่เวลาไม่พอแน่เลย Leave for ออกจากค่าย เราต้องออกจากค่ายให้ได้ตอนนี้ หน้าค่ายอยู่ไหนอยู่ข้างหน้า เวลาจะพอไหมเนี่ยไม่พอหรอก อันนี้กูเลือกแล้วมันต้องมาตัดหน้ากูแบบนี้อยู่แล้วนี่ หาทางออกก่อน โทษแม่งเลย ออกไปเลยจ้าออกมีฮอตามด้วย ไม่รู้อะไรกูต้องหนีให้พ้นละ ในเวลา1 นาทีเนี่ย พอไม่พอไม่รู้ โอ้ยเติกเว้ย ขอรถที่มันแรงๆคันนี้คันนี้คันนี้จอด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  รถที่มันแรงๆคันนี้ลงมาไอ้เจ๊ ไปแล้วจ้า ไปแล้ว หนีออกให้ทัน เหยียบเหยียบให้มิดเหยียบให้มิด ออกไปออกไปออกจาก safe zone นี่ให้หาย อยู่แถวนี้แหละ โอ้ไม่ทันแน่เลย มันจะหันกลับมาทำไม หันกลับมาทำไม โอ้โห ไม่พอแน่เลยภารกิจ fail แน่ mission เอาใหม่ไหมเดี๋ยวเราไปที่ auto shop เหมือนเดิม เดี๋ยวใช้เงิน จัดการปัญหา เลสเตอร์
Why, hello, how you doing? How can I help?
โอเค
Oh, hey, you're in trouble. Okay.
โอ้โหอย่าข้าม map เลยนะ
I'll deal with it.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัดไปที่ไออันนี้เลยดีกว่า auto shop เลยดีกว่า